นิทานปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลอุ่นใจ เด็กดีของอุ่นใจ ตอนเด็กดีไม่ยอมทำการบ้าน
ตอนนี้โรงเรียนของน้องเด็กดีอยู่ในช่วงปิดเทอมโควิด น้องเด็กดีเลยได้ออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆทุกวัน ไม่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน ไม่ต้องอ่านหนังสือสอบ น้องเด็กดีจึงชอบช่วงเวลาปิดเทอมเป็นที่สุดเลยล่ะ ก่อนปิดเทอม1วัน คุณครูได้ให้การบ้านปิดเทอมมาด้วย
ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เป็นวันเรียนวันสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆได้ไปทำในช่วงปิดเทอมนะ
การบ้านต้องส่งก่อนปิดเทอม
มีวิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาไทยและคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านในช่วงปิดเทอมแล้วเอามาส่งคุณครูในช่วงเปิดเทอมนะคะ ไหนใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ ก่อนจากกันทำยังไงเอ่ย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู
แต่น้องเด็กดีก็ไม่สนใจเพราะปิดเทอมมาหลายวันแล้ว น้องเด็กดียังไม่ทำการบ้านเลย
น้องเด็กดีคะไม่ได้ยินว่าที่โรงเรียนมีการบ้านเยอะเลยทำเสร็จบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะคุณแม่เพิ่งปิดเทอมได้อาทิตย์เดียวเอง เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ หนูขอเล่นเกมก่อนนะคะ
คุณแม่พยายามชวนให้น้องเด็กดีเริ่มทำการบ้าน แต่น้องเด็กดีก็ไม่สนใจเลย เอาแต่เล่นเกมอย่างเดียว
น้องเด็กดีเริ่มทำการบ้านหรือยังคะลูกนี่ก็ปิดเทอมมานานแล้วนะคะ
ยังค่ะคุณแม่การบ้านมีแค่นี้เองเอาไว้ทำวันหลังดีกว่า วันนี้เด็กดีจะเล่นเกมก่อนค่ะ
เด็กดีตอบคุณแม่แล้วก็ก้มเล่นเกมต่อ คุณแม่เลยถอนหายใจเบาๆที่เตือนน้องเด็กดีไม่ได้ผล หนึ่งสัปดาห์ต่อมาคุณแม่ก็ได้ถามน้องเด็กดีเรื่องการบ้าน ในขณะที่น้องเด็กดีกำลังนั่งเล่นเกมอย่างสนุกอยู่เลย
น้องเด็กดีเริ่มทำการบ้านหรือยังคะลูกนี่ก็ปิดเทอมมานานแล้วนะคะ
แม่น่ะเตือนอีกแล้วทำไมต้องเตือนบ่อยๆด้วย ปิดเทอมเหลืออีกตั้งหลายวันแท้ๆ
เด็กดีตอบอย่างไม่พอใจเพราะยังไม่อยากทำการบ้าน และอารมณ์ไม่ดีที่ถูกคุณแม่ขัดจังหวะตอนเล่นเกมอยู่บ่อยๆ
ที่แม่เตือนเพราะว่าแม่กลัวแล้วน้องเด็กดีจะทำการบ้านส่งไม่ทันแต่ถ้าน้องเด็กดีไม่ชอบต่อไปแม่จะไม่เตือนแล้วนะคะนี่ถือว่าแม่บอกแล้วนะ
น้องเด็กดียิ้มอย่างดีใจเพราะไม่ต้องถูกคุณแม่เตือนอีกแล้ว ช่วงเวลาปิดเทอมผ่านไปเรื่อยๆ พอคุณแม่ไม่ตักเตือนเรื่องการบ้าน และน้องเด็กดีไม่สนใจที่จะทำการบ้าน การบ้านของน้องเด็กดีจึงมีแต่หน้าว่างๆ น้องเด็กดีก็ปล่อยไว้แล้วก็ลืมไปเลย ช่วงใกล้เปิดเทอม น้องเด็กดีเดินไปหาคุณแม่ขอให้คุณแม่พาออกไปเล่น
แม่คะน้องเด็กดีอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนตรงโน้นเด็กดีขอไปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะแม่จะพาไปแต่ว่าต้องมีข้อตกลงกันก่อนนะคะถ้ากลับมาเด็กดีต้องทำการบ้านให้เสร็จโอเคไหมคะ
ค่ะ
เมื่อถึงสนามเด็กเล่นน้องเด็กดีก็ได้ไปเจอเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี สบายดีไหม สบายดีไหม เอาไปเล่น เฮ้ยเธอทำการบ้านเสร็จหรือยังนะ ฉันทำเสร็จแล้วเหลือแค่วิชาเดียวเอง
ฉันยังไม่ทำเลย
อุ๊ยนี่มันก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ อีกแค่2 วันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไปเล่นเกมก่อนดีกว่า
จากนั้นเด็กทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอตอนเย็นคุณแม่ก็ไปหาน้องเด็กดีที่ห้อง
น้องหนูดีเป็นอะไรหรือเปล่าลูกหน้าซีดเชียวไม่สบายหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะคุณแม่หนูแค่ง่วงนอนเฉยๆ
อ่ะถ้างั้นก็พักผ่อนก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมาน้องเด็กดีก็รีบทำการบ้านใหญ่เลย เพราะกลัวว่าจะทำส่งไม่ทัน 2-3 วันนั้นน้องเด็กดีไม่ดูทีวีเลย และก็ไม่เล่นเกมอีกด้วย เพราะกลัวว่าจะทำการบ้านส่งไม่ทัน แต่ไม่ว่าน้องเด็กดีจะตั้งใจทำการบ้านแค่ไหน เวลาที่มีอันน้อยนิดก็ไม่พอเสียแล้ว 1 วันก่อนเปิดเทอม
การบ้านยังไม่เสร็จเลย นี่ก็5 โมงแล้ว พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วด้วย จะทำยังไงดี
น้องเด็กดีร้องไห้เดินไปขอให้คุณแม่ช่วย
แม่คะช่วยเด็กดีทำการบ้านหน่อยค่ะ เด็กดีทำไม่ทัน
นั่นแหละแม่ถึงเตือนตั้งแต่ที่แรกไงจ้าว่าให้น้องเด็กดีรีบทำจะมาทำตอนนี้มันก็ไม่เสร็จแล้วนะคะ ถ้าจะให้แม่ช่วยทำน่ะคุณครูก็รู้สิว่าไม่ใช่ลายมือของน้องเด็กดี แล้วก็จะรู้ด้วยนะคะว่าเด็กดีไม่ทำการบ้านเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่ตอนนี้แม่ช่วยหนูทำการบ้านก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกจ้ะลูกการบ้านของน้องเด็กดีเด็กดีต้องทำเองนะคะ
ไม่ว่าจะขอร้องยังไงแม่ก็ไม่ยอมช่วย น้องเด็กดีจึงต้องนั่งทำการบ้านเอง แต่ก็ทำไม่เสร็จสักที เพราะเวลาเหลือน้อยเกินไป วันเปิดเทอมวันแรกของน้องเด็กดี
สวัสดีวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างเราหยุดไปหลายวันเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความเคารพกันก่อนเลยไหนหัวหน้าห้องอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะหัวหน้าห้องบอกเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ คุณครู
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมใช่ไหมเรามีนัดหมายกันก็คือวันส่งการบ้านทีนี้ให้เด็กๆเตรียมเอาการบ้านมาส่งคุณครูนะคะต่อแถวกันมาเลย ไหนขอดูการบ้านหน่อย โอ้ทำเสร็จหมดเลยเก่งมากเลยโอเคค่ะ อ๋อ เก่งมากเลยค่ะไปนั่งเลยค่ะ โอ้ทำสวยจังเล เก่งมากค่ะ น้องเด็กดี ทำไมน้องเด็กดีถึงทำการบ้านไม่เสร็จคะ ปิดเทอมตั้งหลายวันนะทำไมทำไม่เสร็จสักหน้าเลย เพื่อนๆเขาทำเสร็จกันหมดแล้ว ถ้าน้องเด็กดีเป็นแบบนี้คุณครูจะทำโทษนะ คุณครูจะให้น้องเด็กดีทำงานเพิ่มเยอะกว่าเพื่อนเลยทีนี้ โอเคไหม
น้องเด็กดีโดนคุณครูทำโทษโดยให้ทำงานในช่วงพักเที่ยง ในขณะที่เพื่อนๆของเขาได้ออกไปเล่นอย่างสนุกสนาน จากนั้นน้องเด็กดีก็ได้สัญญากับตัวเองว่า
วันนี้คุณครูให้การบ้านมารีบทำดีกว่า จะได้ไม่โดนทำโทษอีก ทำการบ้านเสร็จแล้วไปอาบน้ำนอนดีกว่า
มีเพื่อนๆคนไหนทำเหมือนน้องเด็กดีบ้างไหมเอ่ย มีการบ้านแต่ไม่ทำ จะเล่นเกมและจะออกไปเล่นค่อยทำทีหลัง เพราะคิดว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่พอทำเข้าจริงๆแล้วกลับทำไม่ทันอย่างที่คิด แบบนี้ไม่ดีนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆมีการบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็ควรรีบทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยออกไปเล่นนะคะ พอเราทำเสร็จแล้ว ก็จะได้เล่นอย่างสบายใจนะคะ ไม่ต้องมากังวลเรื่องการบ้านอีก ไม่งั้นจะเป็นเหมือนน้องเด็กดี ที่ต้องมานั่งเร่งทำการบ้าน แต่เร่งทำยังไงก็ไม่เสร็จสักที นอกจากจะไม่สบายใจแล้ว ยังโดนทำโทษอีกต่างหากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูกันด้วยนะคะ